สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงิน เราก็จะมีเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือหนึ่ง เพื่อพิจารณาวางแผนการใช้จ่าย ทำไมเราจะต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ มาดูก่อนว่า ขั้นตอนที่หนึ่งพิจารณาเพื่อวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยพิจารณาอย่างไรนะคะหนึ่งเราก็มาพิจารณาว่าเรามีรายได้จำนวนเท่าใด มาดูก่อนว่าเอ๊ะเรามีรายได้เท่าไหร่นะในแต่ละวันนะคะ สองแบ่งเก็บออมเท่าใด ในเมื่อเรามีรายได้แล้วเนี่ย เราจะเก็บเท่าไหร่ออมเงินเท่าไหร่นะคะในแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนได้เงินมาแล้วนักเรียนใช้ไปกับอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างนะคะแล้วสิ่งที่เราซื้อนั้นเนี่ยมีความจำเป็นไหมนะคะมีค่าใช้จ่ายใดบ้างที่มีความจำเป็นหรือเป็น ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะก็ มาต้องพิจารณาในส่วนนี้ด้วยเนี่ยค่าใช้จ่ายใดบ้างที่เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยนี่นะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะนำมาดูขั้นตอนที่สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวิเคราะห์การใช้จ่ายของตนเมื่อกี้เราวางแผนไว้แหละ ใช่ไหมคะเพื่อพิจารณาต่างๆว่ามีรายรับรายจ่ายอะไรเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาจดบันทึกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะว่า วันนี้ เราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เลยวันเดือนปีอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพศอะไร รายการ เราทำอะไรบ้าง แม่ให้เงินอันนี้ยกตัวอย่างที่คุณครู ตามตารางที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะแม่ให้เงิน แม่ให้เงินก็เป็นรายรับใช่ไหมคะก็คือเงินที่เราได้มายกตัวอย่างหกสิบบาทจ่ายค่าอาหารนะ สามสิบบาทแล้วก็มาใส่ในช่องรายจ่าย มีหกสิบจ่ายไปแล้วสามสิบเหลือเท่าไหร่คะก็จะเหลือสามสิบบาทอ่ะทีนี้ซื้อค่าอาหารเสร็จแล้วมาจ่ายค่าของเล่นยี่สิบบาทแล้วก็มาใส่ในช่อง รายจ่าย จ่ายไปแล้วอีกยี่สิบบาทดังนั้นเงินเราก็จะเหลือสิบบาททีนี้มาจ่ายค่าน้ำอัดลมอีกสิบบาท ค่าน้ำอัดลมเป็นรายรับหรือรายจ่ายคะรายรายจ่ายเก่งมากเป็นรายจ่ายนั่นเองดังนั้นเงินเหลือไหมคะศูนย์บาทนะเงินก็ไม่เหลือแบบนี้อ่ะต่อไป ในวันรุ่งขึ้น ก็เขียนอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร อ่าแล้วก็มาเขียนรายการนะวันนี้มีรายรับอะไรบ้างวันนี้มีรายจ่ายอะไรบ้างทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเราเรียกว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองอ่ะทีนี้เราพอเราเขียนบัญชีเรียบร้อยแล้วครบหนึ่งเดือนเราก็มาดูซิหรืออาจจะไม่รอครบหนึ่งเดือนครบหนึ่งอาทิตย์อย่างนี้ก็ได้นะคะมาดูซิว่า ค่าใช้จ่ายบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นค่าอาหารจำเป็นไหมคะเออคนเราก็ต้องกินก็ต้องใช้ค่าอาหารจำเป็นค่าสมุดจำเป็นไหม จำเป็นค่าดินสอจำเป็นไหมจำเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอ่ะแล้วก็มาแบ่งว่าแล้วค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นล่ะ ค่าของเล่นเราไม่มีของเล่นเล่นได้ไหมคะ ได้เราก็เล่นอย่างอื่นแทนใช่ไหมคะหรือเราก็ใช้เวลาในการเล่นของเราเนี่ยไปใช้ไปใช้ทำในสิ่งที่มีประโยชน์อ่านหนังสืออ่านหนังสือเราก็อ่านหนังสือให้สนุกได้นะคะ หรือไปช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างเงี้ยค่าน้ำอัดลม ทำไมค่าน้ำอัดลมถึงเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทำไมน้ำอัดลมถึงไม่เป็นอาหารล่ะเพราะน้ำอัดลมเป็นน้ำที่ ไม่มีประโยชน์นะคะส่งผลเสียต่อร่างกายน้ำอัดลมเนี่ยมีทั้งแก๊สแล้วก็มีทั้งน้ำตาลเยอะมาก ดังนั้นน้ำอัดลมจึงเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอ่า ไปค่าเล่นเกมค่าเล่นเกมก็เหมือนกันเป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะค่าลูกอมเงี้ยลูกอมนี่เป็นอาหารไหมไม่ใช่นะคะลูกอมก็เป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นหรือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่าลูกอมไม่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปขั้นที่สามหารายได้เสริมอ่ะพอเราเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว รู้แล้วว่าเรามี ใช้จ่ายไปกับสิ่งไหนบ้างทีนี้เราก็มาหารายได้เพิ่ม สำหรับนักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถหารายได้เพิ่มได้จากอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างการปลูกผักขายนักเรียนปลูกผักเป็นไหมเอ่ยเป็นไหมคะเป็นใช่ไหมคะเราเคยฝึกปลูกผักกันแล้วถ้าหากว่าเราปลูกผักขายเนี่ยเราก็จะได้มีรายได้เพิ่มหรือถ้าหากว่าอุ๊ยครูคะปลูกผักมันได้น้อยมันขายไม่ได้เลยค่ะเราก็นำมาทานเองพอเรานำมาทานเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคนอื่นใช่ไหมคะพอเราไม่ได้ไปซื้อคนอื่นเงินเราก็จะเหลือนั่นเองอันนี้ก็เป็นวิธีการประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งหรือบางคนไม่ได้ปลูกผักครับปกติแล้วไม่ได้ปลูกผักค่ะไปหาปลาแหมหาปลาก็ได้หรือจะเป็นหารายได้เสริมอย่างอื่นรับจ้างทำงานบ้าน เราเนี่ยจะต้องหารายได้ที่เหมาะสมกับกำลังของตัวเองนะคะอย่างนักเรียนเป็นนักเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าหนูจะไปทำงานค่ะ ทำงานอะไรล่ะ ต้องทำงานที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยนะคะไม่ใช่ทำงานที่เกินตัว อ่าไม่ใช่ทำงานหนูจะไปทำงาน เซเว่นค่ะครูเนี่ยทำได้ไหมเอ่ยอายุเราถึงหรือยังเออยังนะคะหรือว่าหนูจะไปก่อสร้างค่ะครูหนูจะไปหิ้วปูนค่ะครูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา รายได้เสริมใน หาอาชีพที่ เหมาะสมกับเราด้วยบางคนไปหนูไปช่วยพ่อถือของช่วยแม่ขายของค่ะได้ไหมเอออย่างนี้ได้นะคะ ต่อไปพอหารายได้เสริมเสร็จแล้วเราก็มาวางแผนใช้จ่ายอย่างเหมาะสม นำเงินส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารอ่ะพอเรามีเงินแล้ว หารายได้มาเพิ่มแล้วมันก็จะมีเงินเหลือแล้วนำเงินส่วนนี้ไปออมนะคะไปฝากการฝากธนาคารเนี่ยก็เหมือนการเก็บหอมรอมริบเราไม่จำเป็นต้องออมในกระปุกออมสินอย่างเดียวเราก็ไปฝากที่ธนาคารได้ด้วยนะคะ ฝากที่ธนาคารแล้วใช้จ่ายที่จำเป็นในเมื่อเรารู้แล้วอันนี้จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็นอันไหนไม่จำเป็นเราก็ตัดออกเงินเราก็จะเหลือเพิ่มมากขึ้นและช่วยเหลือการกุศลในเมื่อเรามีแล้วเราก็แบ่ง ให้กับคนอื่นบ้าง ช่วยเหลือผู้อื่นบ้างทั้งทำบุญทำทาน อย่างอื่นนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เรา ได้วางแผนการใช้เงินกันแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าเราควรใช้จ่ายตามแผนใด คุณครูมีตัวอย่างให้สองแผนแผนที่หนึ่งรายรับมากกว่ารายจ่าย แผนที่สองรายจ่ายมากกว่ารายรับ นักเรียนจะใช้จ่ายตามแผนใดดีคะ แผนไหนเอ่ยแผนที่หนึ่งแผนที่สองแผนที่หนึ่งแผนที่สอง แผนที่หนึ่งจะเป็นยังไงคะรายรับมากกว่ารายจ่ายถ้าเรามีเงินเยอะแล้วก็ ใช้จ่ายไปไม่เยอะเงินเราจะเหลือไหมคะเงินเราก็จะเหลือแต่ถ้าแผนที่สองรายจ่ายมากกว่ารายรับ เรามีเงินเยอะก็จริงแต่รายจ่ายเยอะกว่าเราจะมีเงินเหลือไหมคะเออนอกจากจะไม่เหลือแล้วนี่ยังติดลบด้วยนะคะนี่ก็ทำให้เกิดก่อกำเนิดหนี้สินเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกดังนั้นเราควรใช้จ่ายตามแผนใด แผนที่ หนึ่งเก่งมาก อ่า คลิปจบแล้วนะคะมาดูการบ้านของเราวันนี้กันการบ้านของเราวันนี้นะคะนี่ดูใบงานของเราเลยเป็นใบงาน บัญชีรายรับรายจ่ายนะคะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้นักเรียนบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองภายในหนึ่งวันโดยบันทึกตารางที่กำหนดนะคะ เขียนชื่อนามสกุลอะไรของตัวเองให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะลำดับนี้เราก็มาดูลำดับที่หนึ่งรายการอะไรบ้าง เราสามารถเขียนมาได้เลย เอ๊ะแม่ให้เงินเท่าไหร่นะ พ่อให้เงินเท่าไหร่ ตาให้เงินเท่าไหร่ ยายให้เงินเท่าไหร่ ได้หมดเลยนะคะ เขียน เขียน เขียนมา แล้วพอเขียนแล้ว เราเอาไปซื้ออะไรบ้าง เอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำดื่ม ซื้อผัก ซื้อข้าว ซื้ออาหาร ซื้อของเล่นอะไรก็เขียนมานะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเช็ค ว่า ผักที่เราซื้อมาเป็นรายรับหรือรายจ่าย เงินที่พ่อแม่ให้มาเป็นรายรับหรือรายจ่าย เขียนให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาดูด้านล่าง ในหนึ่งวันนักเรียนมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ารวมกันรายได้ก็คือรายรับนะคะ พ่อให้มาสมมุติพ่อให้มา ยี่สิบ แม่ให้มา ห้าสิบ ตาให้มา ยี่สิบ อย่างเงี้ย เราก็มารวมกันว่ารายรับทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่ นะคะ มีรายจ่ายทั้งหมดแล้วเท่าไหร่ ได้เงินมาแล้วเอาไปซื้ออะไรบ้าง ซื้อกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซื้อลูกชิ้นค่ะ เนี่ยเราก็รวมเป็นจำนวนเงินลงมาเลยนะคะ และนักเรียนมีเงินคงเหลือทั้งหมดเท่าไหร่ นะ ก็ทำมานะคะ เขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ นี่เสียดายจังเลย ถ้าหากว่า เราได้เรียนกันที่โรงเรียนนะ เราก็จะได้เขียนมากกว่านี้ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนฝึกเขียนรายรับรายจ่ายมาหลายๆวันมากกว่านี้ ไว้โอกาสหน้าเนาะ และหรือหากนักเรียนเนี่ย เห็นข้อดีของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย นักเรียนก็ลองเขียนของตัวเองไว้เลยนะคะ เขียนไว้ในสมุดของเราก็ได้ว่าเรามีรายรับเท่าไหร่นะวันนี้มีรายจ่ายเท่าไหร่นะวันนี้ เขียนให้เป็นนิสัย เวลาเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เขียนเป็น แล้วเราก็จะได้รู้ว่า วันวันหนึ่งเรามีรายรับเท่าไหร่ มีรายจ่ายเท่าไหร่ จ่ายไปในสิ่งที่จำเป็นไหม เราจะได้มีเงินเก็บออม แล้วก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดสายนะคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วอย่าลืมทำกันบ้านกันด้วยนะ ทำกันบ้านเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปผลงานของนักเรียนพร้อมกับนักเรียนด้วยเลยนะคะ นักเรียนก็ถือ ถือใบงานแล้วก็ให้ติดหน้าตัวเองไว้เลย คุณครูจะได้ตรวจให้นะคะ สามารถส่งได้ใน ไลน์กลุ่มของเราแล้วก็ ไลน์แชทส่วนตัวของคุณครูได้เลย สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ